กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงมีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เมื่อวานนี้พ่อเที่ยงได้ไปถ่ายคลิปอยู่ทางอำเภอเบญจลักษ์ครับผม ไปเจอกันกับแม่ค้าลอตเตอรี่ พอดีกำลังจะไปถ่ายคลิปของพวกป้าน้อย พอดีป้าน้อยเพิ่นเลยว่า นั่นเด้ ไปถามเอานำแม่ค้าลอตเตอรี่น่ะ เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นถืกสามตัวเลยว่าซั่น พ่อเที่ยงก็คิดว่าถืกสามตัวตรงเนาะ ก็เลยไปถามเพิ่น เพิ่นว่าบ่แม่น ถืกสามตัวโต๊ด เลขรางวัลที่ 1 นั่น เลขท้ายรางวัลที่ 1 มันออก 852 แต่ว่าเพิ่นซื้อนั่นเป็น 582 ถืกสามตัวโต๊ด โอ๊ย พ่อเที่ยงว่าถืกสามตัวโต๊ดก็บ่ธรรมดาเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านใดหมุนหกกลับเอานั่น หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนขวาหมุนซ้ายได้หกชุดนั่น ถืกฮอดสามตัวตรงเลยครับผมท่านผู้ชม พ่อเที่ยงก็เลยสงสัยแล้ว ได้มาแต่ไสเลข นี่เข้าคักแท้สามตัวว่า ได้มาจากครูบาอาจารย์หม่องใดเพิ่นว่า พ่อเที่ยงถามเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าบ่แม่น บ่ได้จากครูบาอาจารย์ อาซั่นเป็นความฝันบ่ว่าซั่น พ่อเที่ยงถาม ความฝันก็บ่แม่นเพิ่นว่า เอ้า ครูบาอาจารย์ก็บ่แม่น ความฝันก็บ่ใช่ มันสิแม่นอีหยังซั่น เพิ่นว่าได้มาจากหนังสือ เพิ่นว่า ได้มาจากหนังสือ หนังสืออีหยังเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เอา เดี๋ยวพ่อเที่ยงใหญ่ไปฟังเบิ่งซะก่อนครับ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขเนาะ ก่อนไปเบิ่งตัวเลข เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่ค้าลอตเตอรี่เบิ่งว่าเพิ่นได้สามตัวโต๊ดจริงๆบ่ เพิ่นได้มาจากหม่องใด เดี๋ยวไปฟัง เดี๋ยวจะฮู้ว่าเพิ่นได้มาแต่ไสเนาะครับผมเนาะ เราก็ไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชม
น้อยมาหานี่
งวดนี้มาติดตามตัวเลขกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา อุ้ย เพิ่นได้โต๊ดได้เต็งสามตัวตรงๆเลยครับผมท่านผู้ชม ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเพิ่นได้มาแต่ไส สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่งวดที่แล้วนี่ได้นำเจ็ดเซียนค่ะ 582
โอ้ ได้นำเพิ่นนี่บ่ครับผม เอาเบิ่งเอาจังซี่บ่
ค่ะ ตัวนี้แผ่นใหม่ค่ะ ตัวนี้
แผ่นใหม่อย่าฟ้าว <laughs> แผ่นใหม่อย่าฟ้าว เดี๋ยวพ่อเที่ยงสิไปเว้าอยู่ แผ่นใหม่อย่าฟ้าว เอา โอ้ เอาตัวนี้นี่ เอามาโชว์ก่อนนี่ โอ้ นี่บ่ได้ตัวนี้บ่แม่ค้าได้งวดก่อนนี่ครับผม โอ้ย มันเต็มๆเลยครับผม โอ้ มัน 852 มันเป็นตัวโต๊ดครับผม
ค่ะ
581 582 เข้าโต๊ด โอ้ นี่บ่ได้ที่ว่าได้โต๊ด ได้นำหนังสือจังซี่บ่ครับผม โอ้ เนาะ คนเฮานี่ก็ฮู้จักสังเกตสังกาเนาะ แต่ว่างวดนี้พ่อเที่ยงสิเอาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ใจว่าต้องถ่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะเอาให้เบิ่ง ขอเวลาไปนั่งหม่องดีๆ เดี๋ยวจะเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ว่าที่มาที่ไปหนังสือเจ็ดเซียนนี่มาแต่ไส พ่อเที่ยงได้มาจากนี่ล่ะแม่ค้าลอตเตอรี่ครับผม ได้มาจากแม่ค้าลอตเตอรี่ เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เดี๋ยวจั่งไปถ่าฟังนำกัน เคยเข้าจักเทื่อล่ะครับผม ตามที่แม่ค้าเบิ่ง
กำลังมาเบิ่งค่ะ กำลังมาเบิ่งงวดแรก
โอ้เฮาก็เอามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเฮาก็เป็นคนเอาหนังสือจังซี่มาขายนำอยู่แล้ว
ค่ะ
มาขายคู่กับลอตเตอรี่แม่นบ่
พอดีมันตรงกันกับมื้อวันอันร10เพิ่นเกิดเนาะก็เลยว่ามันเข้ากันก็เลยเอาไปซื้อ
งวดที่ผ่านมาน่ะบ่ครับ
ค่ะ
งวดนี้เดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเนาะครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่งกันชัดๆเลย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าเป็นเลขชุดใดตัวใดน่าติดตามสิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวขออนุญาตไปหาหม่องนั่งก่อนแป๊บเดียวนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆครับแม่ค้าขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชม คันยังงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะถ้าเฮาจะเบิ่งของหนังสือเจ็ดเซียนเฮาต้องเบิ่งของเป็นงวดของวันที่16กรกฎาคมเนาะครับผมเนาะนี่มันออก245 324เห็นบ่ครับผมเป็นงวดของ16กรกฎาคม แต่ว่ามันจะมีเลขของ ที่มันจะออกของงวดวันที่1สิงหาคมครับผมบอกไว้อยู่นี่ก็คือยัง ที่แม่ค้าลอตเตอรี่บอกพอเที่ยงมานี่ครับผมเห็นบ่ มันจะเป็น581 582ครับผม ปรากฏว่าเพิ่นซื้อหาทั้ง581ทั้ง582ปรากฏว่าเขา582เนาะเป็นโตดเนาะเพราะว่าของงวดวันที่1สิงหาคมมันออก852ข้างล่างมันก็คือ50เนาะครับผมเนาะ50บ่แม่นบ่มีเด้ครับอยู่นี่แม่นบ่มีเด้เพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบนเด้ครับผมท่านผู้ชม ที่แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นได้นี่ครับผมมันจะอยู่ด้านนี้อีกด้านนึงนี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่ครับ มันก็จะเบิ่งยากเนี่ยนะจักหน่อยนี่เพราะว่ามันบ่คือนอน นี่เห็นบ่ครับผมตัวเลขชุดใดที่มันจะออกนี่เพิ่นจะกาเครื่องหมายถูกไว้ให้ครับผม มันจะเป็นอยู่หลัก5หลัก8แต่ว่าปรากฏว่ามันออกอยู่ตารางหลัก5นี่ครับผมมันจะมี50 51 52 53 54ออกทั้ง50แล้วก็ออกทั้ง52ครับผมเนาะ ออกทั้ง50แล้วก็52เพิ่นจะได้ทั้งล่างเพิ่นจะได้ทั้งบนเลยครับผมได้ทั้ง3ตัวตัวได้ทั้ง2ตัว โอ้เพิ่นว่าเขาก็สังเกตได้งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าซั่น ฉะนั้นแล้วคันผู้ใดอยากได้ของงวดวันที่16สิงหาคม ก็แสดงว่าต้องเบิ่งเป็นของงวดวันที่1สิงหาคมเนาะเป็นฉลากนี่เป็นแผ่นนี่ที่ว่าเพิ่นไปตรวจลอตเตอรี่ของวันที่1สิงหาคมแล้วมันจะมีตัวเลขของงวดมันจะออกของวันที่16สิงหาคมให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับผมมันจะเป็นชุดนี้พอเที่ยงเอามาแล้วทั้ง2ชุด นี่ชุดนี้ครับผมเห็นว่าชุดนี้มันเป็นชุดของวันที่1สิงหาคมเลขที่ออก811 852เป็นถือตัว3ตัวครับผมเพราะว่าอยู่ในเจ็ดเซียนเขาบอกมาเป็น582เนาะหลักการเลขล่างมัน50อยู่ใส่ละ50โอ้นี่ไง50ปรากฏว่าเพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบนครับผม งวดนี้ครับผม งวดนี้เฮาต้องเบิ่ง ไผอยากเอาไปซื้อเป็นงวดของวันที่ 16 สิงหาคม ต้องเบิ่งในแผ่นนี่แหละครับ แผ่นของงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี่ เขาจะมีเลขบอกนี่ครับผม เลขมันสิอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เบิ่งชัดเจนบ่ครับนี่ งวดนี้มันจะอยู่หลัก 7 โอ้ พอเที่ยงก็บ่ค่อยเข้าใจดอก แต่ว่าเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเป็นตัวเลขเลย เขาเขียนให้เป็นตัวเลขเลย แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นบอก เจ็ดเซียน เจ็ดเซียนเนาะ ให้มา 947 749 4797 ถ้าสองตัว กับอย่าง 9596 นี่ครับผม เราเบิ่งว่า 4797 9596 มันไปตรงกับล็อกที่พ่อเที่ยงบอกบ่ มันจะมีอีกล็อกหนึ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม มันจะมีอีกล็อกหนึ่ง ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ อันนี้เป็นเลขสามตัวจะเป็น 947 749 สองตัวอยู่ในเจ็ดเซียนหน้านี่ เพิ่นก็จะเขียนให้เป็น 4797 แล้วก็ 9596 บ่แน่เลยครับผม ซื้อซ้ำนี่คันถืกสามตัวตรงๆ นี่ห้วย มันคุ้มเด้เนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะ คุ้มได้พ่อเที่ยงว่า เอา วันนี้แล้วใส่เบิ่งสองตัว ล็อกสองตัว มีล็อกใดที่เพิ่นกาเครื่องหมายถูก ให้ลงทุนของงวดนี้ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม นี่ครับผม มันจะเป็นล็อกจังซี่ มันจะบ่คือเก่าเด้ ตัวตารางมันคือเก่าอยู่ แต่ว่าตัวเพิ่นจะให้ซื้อมันจะเป็นอีกล็อกหนึ่ง อันนี้คือล็อกของหลัก 7 กับหลัก 9 โอ้ มันก็หลายตัวเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก็บ่หลายส่ำเฮาวิ่งเด้ล่ะ เลขวิ่งเฮายังวิ่งอยู่เนาะครับผมเนาะ เลขรูดแหม รูด อย่างเฮารูด คันสมมุติว่ารูด 7 นี่ก็มีทั้ง 711 7 72 27 73 37 จังซี่เนาะ 19 ตัว แต่ว่านี่คันว่าหลัก 7 ก็จะมี 70 71 72 73 74 75 76 2 4 6 7 ตัวครับผม หลัก 9 หลัก 9 ก็จะมีอยู่ 9 ตัวครับผม มีจาก 90 ถึง 98 ไม่มี 99 นี่ครับผม แต่ว่าเฮาบ่เอาเบิดทุกตัวก็ได้ เฮาก็เลือกเอาตัวใดที่มันไปตรงกับครูบาอาจารย์ หรือว่าเลขดังๆ ที่เคยเข้ามาได้หลายงวด ตรงไหนมันตัวใดมันตรงกันก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ พอเที่ยงเห็นว่า โอ้ ตัวเลขมันน่าสนใจครับผม คันเอาตัวเลขที่สามตัวนี่มันบ่หลายเด้ครับผมท่านผู้ชม เอาตัวเลขที่สามตัวที่เพิ่นแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นถืกโตดนี่มันบ่หลายเด้ครับ เห็นบ่ จะมีแค่นี้เองครับผมนี่ เจ็ดเซียน 947 749 สองตัวก็ 4797 แล้วก็ 9596 เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม เพื่อว่าท่านใดชื่นชอบเนาะครับผมเนาะ ถ้าเฮาจะเอาซ้ำเจ็ดเซียนทั้งหน้าด้านนี่ก็บ่หลายตัวครับผม สามตัวสองหาง สองหางโอ้สองตัวนี่สี่หางครับผม 947 749 4749 แล้วก็ 9596 ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ7เซียนพารวย 16 สิงหาคม 68 ครับผม เลขท่านใดอยากไปลงทุนก็สิเป็นเลข 2 ชุดนี่แหละครับ 947 แล้วก็ 749 3 ตัวจะมีอยู่ 2 ชุดครับผม 2 ตัวสิมีอยู่ 4 ชุดเนาะครับผมเนาะก็4797 แล้วก็9596 ครับผม เอาลองมาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม แต่ท่านไหนอยากได้เลขตารางที่มันได้หลายตัวนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะขึ้นให้ข้างๆกันเนาะครับผมเนาะว่ามีเลขตัวใดชุดใดนำแน่ ครับผมอ่ะไผชื่นชอบก็ลองมาพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงเห็นว่าโอ้งวดก่อนนี่แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นถูก3ตัวจังๆถึงว่าจะเป็นโตดก็จริงอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ธรรมดาได้ซ้ำจะถือโตดเนาะก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องครับผมเป็นคลิปแรกครับผมแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้งวดแรกครับผมงวดนี้เป็นงวดที่2พอเที่ยงมาเจอคลิปแรกก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะไผมักค่อยจัดเด้อครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งพอความสนุกสนานพอเที่ยงเองกลับมาติดตามให้แกเป็นแนวทางแหละครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลในวันแนวทางของงวดวันที่16 สิงหาคมสุดท้ายเนี่ยทุกท่านโชคดีครับผมใครเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับผมเนาะซื้อ947หรือว่า749ให้ถือ3ตัวตรงๆ47 97 95 96ให้ถือ2ตัวจังๆมีเงินมีค่ำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาให้พี่ให้น้องครับผมเป็นของใส่ขาดใส่ขายโชคลาภเนาะสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีมีโชคมีลาภน้ำกลครับผมท่านใดได้ไปใส่ขาดใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดพงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา